You O P E N, I hit you on B B M. I, we should be closer than friends. Uh, if you O P E N, I, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. I, take that high road and hop in. Uh. Open up, open up. Shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up.
สวัสดีครับผม ผมอาจารย์จรินทร์ วงศ์ดอนชัย เป็นครูที่ปรึกษาประจำศูนย์มหาสารคาม วันนี้เรามานำนักศึกษามาตรวจโรคโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง
นะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็อยู่ภายในตึกของโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาร์ลอสนะครับ รอหมอมาตรวจโควิดนะครับ
นี่มาตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะบินนะครับผม
วันนี้เราเรามาตรวจโควิดนะครับ เพื่ออ่าตรวจโควิดเพื่อจะไปที่อิสราเอลครับ โอ้ผมมาตรวจโควิดครับผม
เนื่องจากเราจะไปศึกษาเราจะไปศึกษาที่ประเทศอิสราเอลเลยต้องมีการตรวจโควิดก่อนไปครับ
ครับวันนี้เราก็มาตรวจโรคโควิดนะครับ เพื่อที่จะทำใบรับรองนะครับในการ ในส่วนก่อนที่เราจะไปตรงนู้นนะครับ เราต้องรับรองว่าเราเนี่ยได้ผ่านการตรวจโรคมาแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นซึ่งเป็นช่วงที่โควิดยังไม่หมดนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องอ่าต้องมีเอกสารสำคัญนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราไม่ติดโควิดนะครับ